ตำรวจมาร่วมด้วยนะคะ
ครับ อ่า
main main part ของเราเอ่อในส่วนของของชุมชนอาสาสมัคร
ครับ ฮะ
หรือว่าอย่างอย่างของคุณภัทราก็จะมี
ประธานชุมชนก็
ประธานชุมชน
อืม
คือผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็น
ค่ะ
อ๋อ
เป็นผู้ชาย
ก็มาร่วมด้วย
ที่เขามาร่วมโครงการ
ค่ะเข้ามาเราไม่ได้รังเกียจผู้ชายนะคะ
ครับ
แต่เราพยายามที่จะกระตุ้นผู้หญิงให้ออกมาทำอะไรที่ดีๆอย่างนี้ค่ะ
อ่า ครับผมมาถามคุณพัฒนานิดหนึ่ง
ค่ะ
คุณพัฒนาที่มีมีประธานชุมชนมีผู้ใหญ่บ้านซึ่งผมเข้าใจผู้ใหญ่บ้านคงจะอายุเยอะกว่าคุณพัฒนาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันมีปัญหาในเรื่องของค่านิยมเชิงวัฒนธรรมไหมครับว่า เด็กก็เด็กกว่าเป็นผู้หญิงแล้วมามาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะมีไหมฮะมีปัญหาอย่างนี้บ้างไหมฮะตอนแรก
คือคืออาจจะอาศัยความที่เราอยู่ตรงนั้นนานนะคะ
ๆครับ
คือทำงานอยู่ตำบลที่ทำงานอยู่เนี่ยยี่สิบห้าปี นะคะ
อืม
ก็อาศัยความคุ้นเคยเราอยู่จนเหมือนเป็นคนในพื้นที่ตรงนั้นแล้วแล้วเราก็ดูแลสุขภาพคนในชุมชนตรงนั้นให้เขามีสุขภาพที่ดีมาตลอดความไว้วางใจความขัดแย้งอะไรเนี่ยไม่มีค่ะ
อืม ครับ
ให้การตอบรับดีดีมากค่ะ
อืมอืมแต่คนคนที่แบบสูบบุหรี่นะบางทีสมมติเป็นผู้ชายอันนี้ผมนึกเอาเองนะครับไม่รู้เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
สมมติอายุเยอะกว่าคุณพัฒนาแล้วคุณพัฒนาไปแนะนำอืมเด็กเมื่อวานซื้อมาแนะนำฉันฉันสูบมาตั้งสิบยี่สิบปีไม่เห็นเป็นไรเลยมันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นไหมต่อต้านแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมฮะ
มีลักษณะต่อต้านไหมส่วนใหญ่คนที่แนะนำที่เขาร่วมชมรมคนเลิกบุหรี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะก็
อ๋อ
ยังไม่เห็นปัญหานี้เกิดขึ้นนะคะ
อืมเอ๊ะอย่างนี้จะผิดวัตถุประสงค์ไหมครับว่าส่วนมากเราจะรณรงค์คนที่รุ่นใหม่ๆนะแต่มีแต่ผู้สูงอายุ
ค่ะ
ไม่ค่ะ
เข้ามาร่วมโครงการ
เอ่อคนสูงอายุก็จะมาท่านจะมาก่อน
ไม่ไม่ที่อายุมากกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการต่อต้าน
อ๋อ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ได้หมายความว่ามีแต่ผู้สูงอายุมาร่วมโครงการใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะคนวัยรุ่นก็มีเพราะว่าตอน
อ่า
อืม
นี้ก็คือเราดำเนินการในเรื่องของโครงการ
ครับ
เอ่อเลิกบุหรี่เนี่ยก็คือควบคู่ไปกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
ครับ
ก็คือเราเนี่ยก็คือเราให้การบำบัดรักษาผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดด้วยก็คือแอมเฟตามีน
อ๋อเอา
ตามโปรแกรม แมทริกโปรแกรม
เอาไปสองอย่างพร้อมๆกันเลย
ค่ะเราก็บูรณาการงานบุหรี่เนี่ยเข้าไปในส่วนของแมทริกโปรแกรมด้วยแมทริกโปรแกรมก็คือเราให้ในกลุ่มเด็กที่เขาติดยาเสพติด
ครับ อืม
ยาบ้าค่ะ
อืม คุณหมอบอกว่าการทำโครงการนี้คือต้องการโมเดลเพื่อที่จะเอาไปใช้ในชุมชนอื่นๆเราก่อนที่จะให้เขาสร้างโมเดลเราวางโครงให้เขาหน่อยไหมครับว่าคุณต้องไปทำอะไรยังไงบ้างกิจกรรมในชุมชนเนี่ยฮะ
เอ่อ ใช่ค่ะ เราไปอธิบายให้เขาฟังว่าโครงการนี้มันเป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็เราต้องการอะไร
ครับ
นะคะแล้วก็เราจะปล่อยให้ชุมชนเราให้พยายามให้เขาคิดนะคะว่ามีจุดเด่นจุดด้อยข้อดีข้อเสียในชุมชนนี่ยังไง
อืม อืม
อย่างอย่างคุณภัทราเนี่ยก็จะเห็นเห็นไหมคะ
อืม
พอ ดูสถานการณ์ออกมาแล้วโอ้ชุมชนน่าวิตก
อืม ครับ
เราควรจะแก้ไขแล้ว
ฮะ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนเขาก็จะขึ้นมาพูดเองอะค่ะเพราะว่าของคุณภัทรานี่เป็นแหล่งที่ดี
ครับ
ท่านพระครูมาช่วยนะคะ
อ่า
นักเรียนป หก มาช่วยดูนักเรียนเทคนิคมาช่วยกันทำโครงการ
อ่า ครับ อืม
นะคะเขาก็จะเห็นเองอะค่ะว่ามันไม่ดียังไง
อืม
นะคะแล้วเขาก็ช่วยกันว่าในโรงเรียนเขาเนี่ยควรจะจัดการยังไงเห็นคุณภัทราบอกว่าโอ้โห
อืม
กลับไปเด็กร่วมมือกันใหญ่เลยนะคะรวมถึงท่านอาจารย์ท่านพระครูก็เทศกันใหญ่
อืม อืม
ว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสะพานเชื่อมไปยังยาเสพติด
อืม
นะคะ
ครับ
เชื่อมไปทางยาเสพติดไปแล้วมันไม่กลับมา
อืม
มันจะติดมากขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ท่านพระครูท่านก็อยากที่จะช่วยเหลือชุมชน
อืม
ส่วนอบตอบจอะไรของคุณภัทราเนี่ยนะคะ แม้บางคนเนี่ยจะยังสูบบุหรี่อยู่
ครับ
เขาก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องน่าทำเพราะว่ามันเกี่ยวกับลูกหลาน
อืมอืม
นะคะ การต่อต้านบางคนต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ครับปัญหาทุกอย่างการทำงานทุกอย่างต้องมีปัญหา
ค่ะ คนเห็นด้วยก็มีคนไม่เห็นด้วยก็มีนะคะ
ฮะ ครับ
แต่ส่วนใหญ่พอเราทำทำไปสักพักหนึ่ง
ครับ
พอบรรยากาศมันไม่ไม่มีกลิ่นบุหรี่มากๆเนี่ย
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นชอบ อย่างเช่นในโรงพยาบาลที่เราทำแต่เดิมเนี่ยคนสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลคุณคุณเคยเห็นใช่ไหมคะ
อืม ครับ เคยเห็นละฮะ
แต่เดี๋ยวนี้คุณเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีคนสูบบุหรี่แล้วจริงไหมคะ
ใช่เพราะโดยสภาพกับบังคับหรือเปล่าแบบนี้
ไม่ใช่อะค่ะคือตอนแรกมันก็เป็นการบังคับนะคะ
ฮะ
พอหลังๆต่อไปเนี่ยทุกคนในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะร่วมมือกัน
ครับ
เตือนคนที่จะมาสูบบุหรี่ในโรงพยาบาล
ฮะ
ข้อแรกเลยเนี่ยคนในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีความสุขขึ้นในเมื่อบรรยากาศเนี่ยมันไม่มีกลิ่นบุหรี่
ไม่มีกลิ่นบุหรี่ ครับ
ข้อสอง มีประโยชน์สำหรับผู้ป่วย นะคะคนเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเนี่ยยังได้ควันบุหรี่ยังได้รับพิษภัยจากบุหรี่มากขึ้นไปอีก
อืม อืม อืม
คนป่วยบางคนเป็นหอบเป็นอะไรเขาก็ไม่อยากได้กลิ่นบุหรี่อยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่ มีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยคนมาเฝ้าผู้ป่วยล่ะค่ะ
อ่า ครับ
มันก็มีเกี่ยวเนื่องกันไปอย่างนี้ค่ะ
อืมอืมพอฟังดูแล้วเนี่ยเวลาจะเข้าไปรณรงค์เรื่องในชุมชนเนี่ยมันต้องหาหาแนวร่วมก่อนใช่ไหมคุณพัฒนา
ค่ะใช่ค่ะ
หาแนวร่วมเนี่ย ว่าเออให้เห็นให้ให้ทุกคนคนที่เป็นระดับแกนนำรู้เห็นไปในทางเดียวกับเราก่อน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งการทำแบบนี้มันมันยากไหมครับผมไม่ไม่แน่ใจในในในชุมชนคนพัฒนาเองยากไหม
ในในชุมชนก็คือเรา เราก็ไปชี้แจงเขาอะค่ะว่ามันจะมีโครงการเครือข่ายสตรีอย่างเงี้ยเข้าไปในชุมชนของเรา
ครับ ฮะ ฮะ
เราได้รับการคัดเลือกอะค่ะ
ครับ
เราก็คือขั้นตอนแรกก็คือเรามีการคัดเลือกคณะทำงาน
ครับ
ค่ะคณะทำงานนี่ก็คือเราก็เอาคนที่จะสมัครใจที่จะมา ร่วมทำงานกับเราเราไม่ได้บังคับเขานะคะ
อืม อืม ครับ
ก็คือให้เขามาสมัครใจเข้าร่วมที่จะเป็นคณะทำงานที่จะดำเนินการในเรื่องของบุหรี่
อืม
ซึ่งคนที่มาเข้าร่วมเป็นคณะทำงานด้วยเนี่ยก็คือมีทั้งคนที่สูบบุหรี่ก็มี
อืม
แต่เขาก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมการทำงานกับเราก็คือขั้นตอนแรกก็คือเลือกคณะทำงาน
ครับ อืมอืม ครับ
นะคะที่มีจิตอาสาที่จะทำงานตรงนี้
คือระดับแกนนำที่เป็นสุภาพสตรีในในหมู่บ้านเราเราต้องเราต้องเลือกอย่างไรประธานประธานกลุ่มสตรีหรือว่า
ก็
อะไรยังไงฮะ
คือคือในชุมชนเนี่ยมันจะมีองค์กรอาสาสมัครอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คือที่เราดูแลอยู่ก็คืออสมอาสาสมัครสาธารณสุข
ครับ
นะคะ
อืม
ก็คือกลุ่มเนี้ยแล้วอสมก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่บ้านก็คือเป็นสุภาพสตรี
อืม
ด้วยนะคะก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้ามา
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังเป็นแกนนำสตรีอีกนะคะอย่างเช่นแม่บ้าน
ครับ
กลุ่มแม่บ้านเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาเข้ามาร่วมด้วย
อืม ครับเรารวมกลุ่มคนได้ละมาตรการแรกที่เรา
ค่ะ
ช่วยกัน เราทำอะไรครับ
มาตรการแรกที่เราช่วยกันก็คืออย่างที่ครั้งแรกที่อาจารย์หมอจันทนาลงไปชี้แจงโครงการนะคะ
ครับ
ก็มา ทำวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของชุมชนว่าจุดอ่อนจุดแข็งของชุมชนเรามีอะไรบ้างนะคะ
ฮะ ครับ
เราจะพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างหลังจากนั้นเขาก็ดำเนินการจัดทำแผน
อืม
พัฒนาชุมชนโดยชุมชนมีส่วนร่วมเราเจ้าหน้าที่เราไม่ได้เป็นคนคิดให้เขานะคะ
ครับ ครับ ชุมชนเนินแร่มีจุดแข็งยังไงจุดอ่อนตรงไหน
จุดแข็งของเขาก็คือเขามีบุคคลต้นแบบที่สามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างเช่นท่านพระครูเนี่ยท่านนายกอบตซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่นท่านผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านหมู่หมู่ที่เราดำเนินการเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
ในอดีตก็เป็นคนที่สูบบุหรี่จัด
อ่า อ่า
นะคะ
ครับ
ก็ก็เป็นบุคคลต้นแบบได้
คือคนคนเหล่านี้เวลาพูดอะไรเนี่ยคนเชื่ออยู่แล้ว
นะคะจุดแข็ง
ค่ะ
ค่ะ
มีพลังในในการที่มันเหมือนอำนาจในคำพูดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอยิ่งแบบมีประสบการณ์ตรงนี้มันยิ่งทำให้คนเชื่อง่ายขึ้น
ค่ะ
อืมอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นหนึ่งจุดที่เราต้องต้องบอกเข้าไปในชุมชนเลยไหมครับคุณหมอว่าคุณต้องไปหาคนเหล่านี้มาเป็นแกนนำไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะ อ๋อ เขาเขาทางชุมชนเนี่ยเขาจะทราบอยู่แล้วค่ะอย่างอย่างคุณพัทราเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อรู้สึกคนที่ขึ้นมาพูดเป็นคนแรกเลยคือท่านพระครูจากวัด
ค่ะ
อืม
วัด
วัด
ท่านท่านบอกเลยค่ะว่าท่านสูบมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
อ่า
ท่านเพิ่งมาเลิกตอนตอนที่ท่านมาบวชพระเนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วท่านก็บอกเลยค่ะว่ามันดียังไงการเลิกบุหรี่ทำให้แข็งแรงยังไงอะไรยังไงแล้วท่านก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้แข็งแรงเหมือนท่านนะคะ
ครับ อืมมาตรการนี้มันมันมันมีผลสักกี่เปอร์เซ็นต์ของการรณรงค์ในการลดการสูบบุหรี่ในในชุมชนเราคุณพัฒนาลองประเมินดูได้ไหมครับ
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ประเมินดูได้ไหม
<laughs> หรือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าเออมันเป็นแนวทางที่ดีมันมีแนวโน้มที่ดีแล้วมันจะส่งผลต่อเนื่องไปเรื่อยถ้าสมมติว่าใครจะเลิกคิดบุหรี่เอามันก็มีคำพูดเก่าๆที่จะสนับสนุนได้ว่าถ้าคุณเลิกแล้วคุณก็จะได้เป็นคนใหม่แบบคนเหล่านั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างนี้
เออ
มันมันเป็นเชิงข้อมูลเลยให้เราอ้างอิงได้ตลอดเวลาจนถึงจบจนจนกระทั่งคนสุดท้ายของชุมชนเลยไหมครับ
ก็
<laughs> จะเลิกบุหรี่ได้
ตรงนั้นมันอาจจะเป็นแค่แค่แค่คือส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะที่เป็นจุดแข็งที่เราสามารถที่จะไปพูดให้กับคนที่ติดบุหรี่เนี่ยก็คือมองเห็นได้นะคะก็คือบุคคลต้นแบบ
อืม อืมอืม ครับ
นะคะนอกจากนั้นก็คือยังมีอีกหลากหลายวิธีนะคะ
อืมครับคุณคุณพัฒนาเองเห็นบอกไม่ได้ทำงานคนเดียวทำงานหลายคนคนที่มาร่วมทำงานกับคุณพัฒนาเนี่ยก็เป็นจิตอาสา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร
ค่ะ
มัน เราจะรักษาความเป็นจิตอาสาได้ยังไงฮะเขาเขาทำให้จิตใจอาสาจริงๆหรือยังไงหรือ หรือเราเขามี เขาเป็นคนที่มีครอบครัวสูบบุหรี่หรือไงครับถึงมาเป็นจิตอาสาหรือยังไงฮะ
อืม
คนที่มาเป็นจิตอาสาก็มีทั้งคนที่คนในครอบครัวสูบบุหรี่ก็มีไม่สูบก็มีแต่ คือเขา ด้วยความที่เขาเป็นอย่างกลุ่มอสมเงี้ยเป็นอาสาสมัครที่จะต้องดูแลประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของเขาอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
เขาก็บูรณาการงานบุหรี่เนี่ยเข้าไปกับงานที่ที่ที่ทำอยู่ประจำ
เสริมเข้าไป อืม
ค่ะ
คืองานที่เขาทำเพิ่มมาเนี่ยมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันลำบากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันมันเป็นปกติธรรมดาธรรมดาเพียงแต่ว่าถ้าเขาทำสำเร็จในครอบครัวก็ดีขึ้นชุมชนก็ดีขึ้นด้วย
เรา
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าจิตอาสาไงคะเพราะเขาเขาอาสา
อืม
เขา
อยู่แล้ว
อื
อาสาไ
อะค่ะ แต่
ม
ม่หวังค่าตอบแทนอะไร
ตอนเนี้ย
ฮะ
พอเขาเห็นว่าเอ่องานบุหรี่เนี่ยมันเป็นงานที่เขาก็ทำได้นะ
อืม
แล้วก็เพิ่มไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยินดีทำ
ครับพลังในการรณรงค์จะมีมากขึ้นไหมคุณหมอถ้าจิตอาสาคนนั้นเนี่ยคือคนที่เคยสูบบุหรี่แล้วก็เลิกมาได้แล้ว
อ๋อ คือสิ่งที่ดีมากสำหรับคนสูบบุหรี่แล้วเลิกแล้วเนี่ย
ครับ
คือเขาสามารถบอกได้ว่าทำยังไงเขาถึงเลิกได้ และ step ขั้นตอนหมายถึง
อืม
พอหลังเลิกปั๊บมันจะมีอาการยังไงเขาจะแนะนำวิธีการทำอะไรต่ออะไรได้ว่าทำไมเขาถึงเลิกได้
อื
เขาจะแนะนำได้อย่างนี้ค่ะ
มครับครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นของโครงการเครือข่ายสตรีเพื่อชุมชนไทยปลอดบุหรี่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะครับคุณหมอเป็นคุณหมอด้วยแล้วก็ผ่านประสบการณ์ของคนเลิกบุหรี่มาด้วยคนที่ต้องการจะเลิกบุหรี่เนี่ยมันจะต้องผ่านประสบการณ์อะไรบ้าง แล้วเราควรจะ ต่อสู้กับภาวะแบบนั้นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับสักครู่นึงครับ